สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่รักสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะ จูนนะคะมีเนื้อหาดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนจูนนะคะ เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ โทรเข้ามานะคะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ และหลายๆ ครั้งนะคะ บ่อยๆ ครั้งนะคะ ลูกค้าจะถามว่า ทำไมขมิ้นชันของคุณหมอเส็งถึงราคาสูง สวัสดีค่ะพี่ราชิตนะคะ ก็นะคะอยากบอกเลยนะคะว่าตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ขมิ้นชันนี้นะคะของคุณหมอเส็งนะคะทำการคิดค้นทั้งหมดนะคะ19 ปีนะคะ19 ปีแล้วก็ตัวของสมุนไพรนะคะที่บรรจุอยู่ในแต่ละแคปซูลนี้นะคะมีส่วนผสมของสมุนไพรนะคะ32 ชนิด นะคะเพราะฉะนั้นจะไม่เหมือนขมิ้นชันทั่วไปนะคะที่ขายอยู่ตามท้องตลาดนะคะรูปแบบของแพคเกจจิ้งนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกล่องนะคะสีเหลืองแบบนี้นะคะเขียนว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผสมขมิ้นชันไทยตราหมอเส็งนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะไม่ได้มีขมิ้นชันแต่เพียงตัวเดียวนะคะมีส่วนผสมหลักนะคะที่อยู่ใน ตำรับนี้นะคะมากมายถึง32ชนิดนะคะแต่จะเห็นได้เลยว่านะคะข้างกล่องนะคะจะมีตัวของสมุนไพรนะคะอยู่เพียงนะคะไม่กี่ชนิดเท่านั้นนะคะจะมีตัวใบสะระแหน่เมล็ดเก๋ากี้นะคะที่เป็นเม็ดสีแดงๆแบบนั้นนะคะแล้วก็ดอกเก๊กฮวยนะคะรากบัวหลวงพลูคาวรากตังกุยนะคะและอื่นๆอีกมากมายนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเป็นส่วนผสมหลักนะแต่วันนี้นะคะจึงจะให้ความรู้นะคะให้ทราบถึงนะคะคุณประโยชน์นะคะของตัวขมิ้นชันนะคะขมิ้นชันหลายคนนะคะรู้จักแล้วนะคะทราบดีว่าตัวขมิ้นชันนั้นนะคะเป็นตัวสีเหลืองๆใช่ไหมนะคะสีเหลืองๆเป็นผงๆนะคะ เราอาจจะชินนะคะกับการที่เราใช้บางคนนะคะเคยนำสิ่งนั้นนะคะมาขัดผิวตัวจุนเองก็เคยนะคะนำผงขมิ้นชันนะคะมาใส่กับมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ใส่โยเกิร์ตนะคะแล้วก็ขัดผิวตอนเด็กๆนะคะเพราะว่าตัวจุนเองนะคะจุนชอบ เข้าใจว่าตัวเองดำตลอดเวลานะคะก็จะเอาสิ่งนั้นนะคะมาขัดผิวนะคะ ซึ่งนะคะฤทธิ์ของขมิ้นชันนี้นะคะเขามีฤทธิ์ช่วยสมานแผลนะคะแล้วก็ลดอาการอักเสบนะคะดังนั้นนะคะถ้าใครที่มีผิวนะคะที่แบบว่าไม่เกลี้ยงนะคะผิวเราไม่ค่อยดีนะคะไม่ค่อยเกลี้ยงน้ำเหลืองเสียพวกนี้นะคะมีปัญหาเรื่องของอาการอักเสบ ขมิ้นชันเนี่ยนะคะที่เขามีสารสีเหลืองที่ชื่อว่าเคอร์คิวมินนะคะที่อยู่ในนะคะตัวขมิ้นชันนี้นะคะเมื่อนะคะนำมาใช้กับผิวดังนั้นค่ะความกระดำกระด่างนะคะหรืออาการอักเสบต่างๆจากพิษของน้ำเหลืองที่เสียนั้นนะคะจะถูกลดทอนลงไปนะคะยิ่งเรานะคะไปขัด ผิวนะคะ ให้แบบว่าทำบ่อยๆนะคะ เป็นประจำนะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ ตัวขมิ้นชันนอกจากฤทธิ์ของการที่จะสมานแผลแล้วนะคะ เขายังช่วยทำให้ผิวพรรณผุดผาดสดใสได้ด้วยค่ะนะหลายคนจะรู้จักในเรื่องของการ ขัดผิวใช่ไหมคะ อย่างที่บอกว่าถ้าเราใช้ภายนอกจะช่วยเรื่องของความสวยความงามนะคะ และแถมนะคะ ตัวขมิ้นชันนี้นะคะ เปรียบเหมือนยาปฏิชีวนะจากธรรมชาติหรือว่านะคะ ถ้าเปรียบได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นคอลลาเจนนะคะ ให้กับผิวแบบธรรมชาตินะคะ เพราะว่าในขมิ้นชันนั้นนะคะ มีวิตามินมากมายหลายชนิดเลยทีเดียวค่ะนะคะ มีวิตามินหลายอย่างนะคะ วิตามิน A วิตามิน C นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาจะช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส นอกเหนือจากการที่จะสมานแผลและลดอาการอักเสบใช้ขมิ้นชันนี้นะคะ ภายนอกได้ แล้วเราก็สามารถที่จะทานได้ใช่ไหมนะคะ หลายคนนะคะ สมัยก่อนนะคะ หรือว่าปัจจุบันนี้นะคะ เราจะเห็นเลยว่าในกรุงเทพนี้นะคะ จะมีร้านอาหารใต้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย และอาหารใต้ส่วนใหญ่นะคะ จะมีสมุนไพรที่ปรุงนะคะ อยู่ในแกงอยู่ในผัดเนี่ยนะคะ มีส่วนผสมของขมิ้นชันด้วย เหมือนการสร้างตำรับของตัวเองคือหยินและหยาง เพราะว่าคนใต้ทานอาหารรสจัดนะคะ ทานอาหารรสจัดนะคะ เข้มข้นมากนะคะ อย่างเช่นพวกแกงไตปลานะคะ หรือคั่วกลิ้งอะไรพวกนี้นะคะ อย่างคั่วกลิ้งหรือว่าแกงเหลืองพวกนี้นะคะ จะมีส่วนผสมของขมิ้นชันลงไปนะคะ เขากินตรงนี้นะคะ ตัวขมิ้นชันตรงนี้นะคะ เพื่อลดทอน อาหารที่มันมี เรียกว่าเครื่องปรุงบางอย่างอะค่ะ มัน มีรสจัดมากๆ ดังนั้นนะคะ ตัวขมิ้นชันเนี่ยยังไปช่วยขับของเสียได้ แล้วก็ลดนะคะ อาการของปัญหาเรื่องของโรคกระเพาะ เรื่องของลำไส้ เพราะว่ารสจัดนั้นนะคะ จะยิ่งทำให้เกิดปัญหานะคะ เกี่ยวกับลำไส้มากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ กุศโลบายของคนใต้ก็เลยทำอาหารใต้เนี่ยนะคะ ให้มีส่วนผสมของขมิ้นชันนะคะ คราวนี้นะคะ เราจะรู้ได้เลยว่านะคะ ขมิ้นชันนะคะ สามารถที่จะนำมาใช้บำบัดนะคะ ดูแลสุขภาพของร่างกายมนุษย์ตั้งแต่โบราณมาแล้วนะคะ ดูแลในเรื่องต่างๆ ใช้ได้ทั้งทานและก็ใช้ได้ทั้งภายนอกทั้งสองอย่างนะคะ และซึ่งมาในปัจจุบันนี้ก็จะเห็นได้เลยว่านะคะ มีหลายยี่ห้อนะคะนำขมิ้นชันนะคะ มาใช้ นะเป็นตำรับยาบ้างนะคะหรือว่ามาเป็นส่วนผสมนะคะในการ ปรุงเป็นเครื่องสำอางบ้างนะคะหรือว่ามาใช้กับผิวภายนอกเพื่อลดอาการอักเสบต่างๆเช่นสิวนะคะสำหรับคนที่ชอบใช้
แต่วันนี้ค่ะ
สมุนไพรนี้นะคะจูนจะแนะนำในเรื่องของสมุนไพรตำรับของคุณหมอเส็งหรือว่าตัวขมิ้นชันในตำรับของคุณหมอเส็งนี้นะคะว่านะ นอกจากเรานะคะจะนำแบบชนิดแคปซูลหรือชนิดน้ำไปทานแล้วนะคะปัญหาของบางคนนะคะที่มีปัญหาเรื่องของอาการสิวอักเสบหรือว่ามีปัญหาภายนอกสามารถนำผงขมิ้นชันนี้ไปใช้ที่ภายนอกได้เช่นกันนะคะแต่ว่าเราจะต้องรักษาความสะอาดล้างแผลให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราจึงจะนำผงขมิ้นชันนี้มาใช้ที่ภายนอกนะคะลดทอนนะคะความ ยุ่งยากในการที่จะต้องไปจัดหานะคะสมุนไพรเราเพียงแค่แกะนะคะ เม็ดแคปซูลนี้นะคะใส่กระปุกไว้เล็กๆนะคะแล้วก็ปิดให้สนิทให้เรียบร้อยนะคะหลังใช้นะคะให้เรียบร้อยเราก็สามารถนำมาใช้ได้ใหม่ ตลอดเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งอยากบอกว่ามันเป็นความปลอดภัยชั้นหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าขมิ้นชันนะคะถูกบรรจุนะในแคปซูลที่สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานแต่ว่าขมิ้นชันทั่วไป ที่มีขายตามท้องตลาดบางเจ้าเขาก็บรรจุใส่เม็ดแคปซูลเองนะคะบางทีมันก็อาจจะมีความน่ากลัวนิดนึงถ้าเราจะใช้ก็ใช้ที่ได้มาตรฐานปลอดภัยดีกว่านะคะส่วนในเรื่องของขมิ้นชันตรงนี้นะคะช่วยเราเรื่องอะไรบ้างนะคะ ซึ่งขมิ้นชันจะมีทั้งชนิดแคปซูลแบบนี้นะคะแล้วก็มีทั้งชนิดน้ำเป็นแพ็คๆแบบนี้นะคะซึ่งเป็นขวดละ100มิลลิลิตรนะคะใน100มิลนะคะสามารถทานได้2เวลานะคะครั้งละครึ่งขวดเช้าแล้วก็ครึ่งขวดก่อนนอนค่ะนะคะซึ่งใน1แพ็คนะคะจะมี10ขวดแบบนี้นะคะ10ขวดแบบนี้นะคะลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะคะจะสั่งซื้อ1แพ็คจูนก็ยินดีที่จะจัดส่งนะคะหรือว่านะคะถ้าใครชอบความสะดวกสบายจูนแนะนำเลยค่ะนะคะเป็นขมิ้นชันนะคะชนิดแคปซูลแบบนี้นะคะใน1กระปุกนะคะจะมี100แคปซูลนะคะซึ่งวิธีการทานที่ถูกต้องคือทาน2เม็ดนะคะเช้าแล้วก็2เม็ดก่อนนอนนะคะวันละ4เม็ดเพราะฉะนั้นค่ะใน1กระปุกนะคะ100แคปซูลเราจะทานได้ทั้งหมด25วันซึ่งปัจจุบันนี้นะคะจุนจะบอกว่าจุนชอบขมิ้นชันมากๆนะคะกระปุกนี้จุนก็ทานเองนะคะจะหมดแล้วนะคะ ดีงามมากๆเลยนะคะแล้วขมิ้นชันของคุณหมอเส็งนะคะที่มีส่วนผสมหลักทั้งหมด32ชนิดนี้นะคะสามารถช่วยอะไรเราได้บ้าง คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับไม่ค่อยดีนะคะตับไม่ค่อยดีระบบย่อยอาหารไม่ค่อยดีมีปัญหาพวกโรคกระเพาะมีปัญหาโรคกรดไหลย้อนนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารทั้งหมดตั้งแต่ทานอาหารเข้าไปนะคะอาหารที่เราทานเข้าไปนะคะส่วนใหญ่นะคะจะมีการฉีดสารนะคะมีการเร่งสารไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าจะเป็นผักนะคะปัจจุบันนะคะไข่นะคะก็ปลอมนะคะแล้วก็มีอีกหลากหลายมากมายเลยนะคะที่มีสารพิษมีสารเคมีเพราะฉะนั้นค่ะตั้งแต่เราทานเข้าไปนะคะอาหารนั้นนะคะก็สามารถที่จะก่อให้เกิดปฏิกิริยาหรือเกิดสารพิษในร่างกายเราแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัวช่วยไปช่วยด้วยมันจะยิ่งดีนะคะจากการที่เราทานอาหารสะสมไปนะคะมันก็จะเกิดพิษถูกไหมนะคะเข้าไปนะคะยังหลอดอาหารแล้วก็ลงไปนะคะที่กระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ของเราดังนั้นนะคะเมื่อเราทานนะอย่างพวกอาหารที่แบบอย่างลูกชิ้นทอดพวกนี้นะคะน้ำมันก็ไม่ดีอยู่แล้วนะคะแล้วมีพวกบอแร็กซ์นะคะอยู่ในลูกชิ้นนะคะหรือว่ามีพวกฟอร์มาลีนที่อยู่ในอาหารทะเลต่างๆนะคะสารพิษต่างๆเมื่อถูกสะสมอยู่ในกระเพาะอยู่ในลำไส้หรือแม้แต่เราชอบทานส้มตำปลาร้าอาหารรสจัดต่างๆเกิดสารพิษนะคะเกิดแผลในกระเพาะอาหารเกิดอาการอักเสบนะคะตัวขมิ้นชันของคุณหมอเส็งตัวนี้นะคะสามารถช่วยดูแลได้นะคะเราทานนะคะทุกวันนะคะมันจะช่วยขับสารพิษนะคะแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะคะขับของเสียต่างๆนะคะที่เป็นปัญหาที่ทำให้เรานะคะเกิด ความเสี่ยงนะคะของโรคมะเร็งนะคะของโรคมะเร็งนะคะถ้าเราทานตัวนี้นะคะจะไปลดอาการอักเสบถ้าสมมุติเรามีปัญหากระเพาะอักเสบลำไส้อักเสบนะคะอย่างตัวจูนนะคะจูนเคยมีปัญหากระเพาะอักเสบลำไส้ส่วนต้นอักเสบนะคะแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการย่อยนะคะท้องอืดแน่นท้องจุกเสียดนะคะและมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการกรดไหลย้อนขั้นต้นนะคะถ้าใครนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้จูนแนะนำนะคะตัวขมิ้นชันของคุณหมอเส็งนะคะกระปุกแรกคุณเห็นผลแล้วนะคะเพียงแค่คุณทาน1กระปุกแรกคุณเห็นผลแล้วทานต่อเนื่องแบบจูนนะคะทานให้ได้ 3-4 กระปุกนะคะจูนเองหายขาดนะคะแต่สำหรับคุณนะคะถ้าคุณไม่วิกฤตขนาดจูนนะคะ2กระปุกคุณก็ทราบผลแล้วอย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะแล้วสามารถช่วยอะไรได้อีกบ้างคนที่มีปัญหาเรื่องของอาการอักเสบต่างๆในร่างกายนะคะอย่างบางคนเป็นสิวที่หน้าบางคนเป็นสิวที่หลังที่แขนที่ขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสะเก็ดเงินมีปัญหาโรคผิวหนังมีอาการอักเสบต่างๆเกี่ยวกับระบบน้ำเหลืองมีปัญหาที่ตับนะคะขับสารพิษไม่ดีนะคะมีปัญหาเรื่องพวกนี้หรือมีปัญหาที่ตับอ่อนเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงไขมันพอกตับ จุนแนะนำนะคะขมิ้นชันของคุณหมอเส็งตัวนี้สุดยอดมากๆนะคะ ตัวจุนเองนะคะ ปัจจุบันขับถ่ายดีมากเลยนะคะ แล้วก็ผิวพรรณดี ตัวขมิ้นชันนะคะเขาช่วยขับสารพิษนะคะ เมื่อเลือดของเรานะคะ เกิดความสะอาดนะคะ จะทำให้นะคะร่างกายของเรานะคะ แข็งแรงนะคะ ไม่มีพิษอยู่ในหลอดเลือดของเรา ไม่มีพิษอยู่ในระบบการไหลเวียนโลหิตของเรานะคะ ดังนั้นค่ะ เราจะเป็นคนที่ป่วยยากนะคะ ภูมิต้านทานของเราจะดีแล้วก็แข็งแรง ช่วยทำให้เกิดออกซิเจนในเลือดสูงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะเป็นคนที่ไม่อ่อนเพลียนะคะ ร่างกายจะสดชื่นกระปรี้กระเป๋านะคะ แล้วยังช่วยนะคะ ลดกลิ่นของคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวก กลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นเท้ากลิ่นในร่มผ้านะคะกลิ่นช่องคลอดกลิ่นสาบผู้สูงวัยนะคะ พวกนี้นะคะสามารถช่วยได้หมดนะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องของกลิ่นรักแร้ขมิ้นชันแบบ ของคุณหมอเส็งแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเม็ดแคปซูลแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครนะคะมีปัญหาไปถึงขั้นมะเร็งนะคะ ก็จะต้องทาน3เม็ดเช้านะคะ3เม็ดก่อนนอนค่ะ แล้วคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ SLE นะคะ หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับภูมิแพ้ไซนัสนะคะ ภูมิแพ้น้ำเหลือง มีอาการคันนะคะ คันตามตัว มีอาการไอจาม หรือมีปัญหาเกี่ยวกับการปอดอักเสบนะคะ ติดเชื้อนะคะ ในระบบทางเดินหายใจนะคะ ก็ใช้ตัวขมิ้นชันชนิดนี้เหมือนกันค่ะนะคะ ซึ่งนะคะถ้าสมมุติว่าบางคนนะคะมีปัญหาจามมากจนเกิดปัญหาเรื้อรังนะคะ ออกมาจมูกบวมเลยทีเดียวนะคะ มีอาการอักเสบมากๆพวกนี้นะคะ ก็ควรจะต้องทานตัวสตาร์ไลท์111นะคะ ควบคู่ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะคะ ถ้าเราทำได้นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้น ทุกคนเลยนะคะ ทานตัวสตาร์ไลท์คู่กันกับตัวขมิ้นชันนะคะ ยิ่งกว่ายาอายุวัฒนะอีกนะคะ ดีมากๆ ซึ่งจูนนะคะ ทานมาทุกวันนะคะ พลังงานดีมากนะคะ พลังงานไม่เคยดับเลยนะคะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราทานแบบนี้ต่อเนื่องนะคะ เราจะกลายเป็นคนแข็งแรงต่อไปในอนาคตนะคะ เราจะเป็นคนที่นะไม่มีปัญหาเรื่องของอาการเจ็บป่วย เพราะว่านะคะทุกวันนะคะเราได้นะคะหยอดกระปุกความแข็งแรงให้กับตัวเองไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ถ้าเราหยอดกระปุกแบบนี้ต่อไปนะคะ ไม่ว่าเรื่องเกี่ยวกับภายในของเราตับไตหัวใจม้ามปอดต่างๆนะคะ สะอาดนะคะ เพราะว่าบอกไปแล้วนะคะว่าตัวนี้เขาช่วยขับสารพิษนะคะ เขาจะเป็นพลังงานสะอาดให้เรา เราเอาของเสียต่างๆนะคะ ออกจากร่างกายไปนะคะ ดังนั้นเลือดนะคะ จะไหลเวียนอยู่ในอวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเรานะคะ มันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเลือดเข้าถึงแข็งแรงนะเลือดสะอาดเข้าถึงแข็งแรงภูมิต้านทานดีนะคะซึ่งบางคนบอกว่าขมิ้นชันชนิดแคปซูลนะคะอยากทราบมานานแล้วนะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะก็ขมิ้นชัน ของคุณหมอเส็งชนิดแคปซูลแบบนี้นะคะ1กระปุก1กระปุกนะคะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทราคาสมาชิกนะคะราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับ ขมิ้นชันที่ขายทั่วไปตามท้องตลาดแต่คุณสมบัติโดดเด่นนะคะของเขามีมากสามารถดูแลได้ลึกขนาดนี้อย่างที่จุนบอกไปนะคะแล้วก็นะคะยังช่วยลดอาการบวมอาการอักเสบจากปัญหาของเบาหวานบางคนน้ำตาลสูงนะคะน้ำตาลในเลือดสูงพวกนี้นะคะหรือแม้แต่มีแผลเบาหวานมีอาการบวมมีแผลติดเชื้อเรื้อรังนะคะก็จะออกมาแบบในรูปแบบนะคะ ของคนที่มีแผลเวอะนะคะ เดี๋ยวจุนยกตัวอย่างให้ดูนะคะเนี่ยค่ะอย่างแผลเวอะแบบนี้นะคะเห็นไหมขาเป็นแบบนี้นะคะ น่ากลัวไหมคะเนี่ยดูสิฉีกอะไรกันขนาดนี้นะคะ ก็ใช้วิธีการนะคะทานตัวขมิ้นชันของคุณหมอเส็งนะคะแล้วก็โรยที่แผลด้วยเหมือนกันนะคะแบ่งส่วนหนึ่งนะคะมาโรยที่แผลนะคะแล้วก็นะช่วยสมานเห็นไหมนะคะแห้งนะคะแล้วก็ไม่ต้องตัดขานะคะในกรณีที่เราเป็นเบาหวานค่ะนะคะอย่างคนนี้นะคะพี่คนนี้ก็มีปัญหาที่ เนื้องอกนะคะในถุงน้ำดีนะคะ เห็นไหมผ่าตัดแบบนี้นะคะเราผ่าตัดมาจากโรงพยาบาลก็จริงนะคะคุณหมอช่วยเรา step หนึ่งแต่ถ้าเราอยากจะดีขึ้นเร็วเราต้องฟื้นตัวเราต้องมีตัวช่วยนะคะบางครั้งทานยาแค่โรงพยาบาลอย่างเดียวลดอาการอักเสบมันยังสมานแผลไม่มากพอนะคะเราก็จะต้องใช้เป็นตัว นะขมิ้นชันแบบนี้นะคะ เนาะหรือว่าบางคนนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับสิวเนี่ยนะคะจุนก็จะแนะนำนะคะว่าให้ทานนะให้ทานตัวขมิ้นชันเหมือนกันบางคนบอกว่าอุ๊ยแบบเม็ดนะคะราคาค่อนข้างสูงนะคะ เงินไม่พอนะคะมีแบบตัวที่ถูกกว่านี้ไหมนะคะก็จะเป็นตัวชนิดน้ำแบบนี้เลยค่ะนะคะแบบชนิดน้ำแบบนี้นะคะ แพ็คหนึ่ง350 บาทนะคะตกขวดละ35 บาทเท่านั้นเองนะคะซึ่งใน1ขวดมี100มิลลิลิตรนะคะทาน2เวลาก่อนอาหารเช้ากับก่อนนอนนะคะแพ็คหนึ่งตกแค่350 บาทนะคะทานวันละ1ขวดนะคะทานได้10วันนะคะ ช่วยดูแลครอบคลุมเหมือนกันนะคะกับตัวชนิดแคปซูล นะเหมือนกับตัวเกี่ยวกับตัวของผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งนะคะ
นะคะข้อมูล
ซึ่งมีส่วนผสมหลักเป็นตัวขมิ้นชัน แต่ว่ามีส่วนผสมสมุนไพรนะคะ รวมทั้งหมด 32 ชนิดนะคะ คิดค้น 19 ปีนะคะ สามารถขจัดกลิ่นได้หมดทุกอย่างนะคะ และสามารถต้านอนุมูลอิสระป้องกันโควิด -19 ได้ด้วยค่ะนะวันนี้จุนก็มาแบ่งปันข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครนะคะสนใจนะคะต้องการปรึกษาสอบถามเพิ่มเติมค่ะ สามารถสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0945246419 ค่ะ หรือติดตามจูนได้นะคะที่ Facebook Page นะคะผลิตภัณฑ์หมอเส็งออนไลน์กรุงเทพนะคะ หรือใน YouTube ผลิตภัณฑ์หมอเส็งออนไลน์กรุงเทพค่ะ วันนี้จูนขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักนะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ